สวัสดีค่ะอยู่กับฝนนะคะที่ช่องทาง YouTube ฝนฟอร์ด4965นะคะวันนี้ก็พารถครอบครัวนะคะที่เป็นตัวท็อปนะคะมาให้ชมกันนะคะว่าวันนี้ฝนใส่ชุดแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างแล้วก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของฝนก่อนนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่ารถครอบครัวที่เป็นตัวท็อป 4x4 คันนี้แต่งอะไรกันบ้างก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องก่อนเลยค่ะ อ่ะโอเคนะคะอันนี้ก็คือการจัดวางห้องเครื่องของ Ford นะคะคันนี้นะคะเป็น4x4 นั่นเองทุกคนราคาอยู่ที่ 180,000 1,874,000 180,000 เข้าไปแล้วนะคะอันนี้นะคะก็เป็นเทอร์โบคู่ให้แรงม้าที่210แรงม้า500นิวตันเมตรนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ตรงไหนดีอ่ะนี่นะคะที่ลูกค้าบอกว่าหนูมันชอบเข้าไปใช่ไหมอันนี้ติดตั้งนะคะเขาเรียกว่าเป็น ที่กันหนูนะคะถ้าเข้าไปได้อีกก็คงจะหนูมากแล้วค่ะคือช่องมันเล็กมากเลยนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นท่อ ID นะคะรับเขาเรียกว่ารับอากาศรับลมนะคะเข้าไปผ่านทางเทอร์โบแล้วก็จ่ายไปที่เครื่องยนต์ของ Ford นั่นเองนะคะแล้วก็คันนี้เป็นพัดลมไฟฟ้านะคะ เป็นพัดลมไฟฟ้านะคะทำงานด้วยตัวดีเลย์นะคะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นสายพานมูเล่นะคะคันนี้ก็ให้พัดลมไฟฟ้ามามันจะไม่ดึงกำลังเครื่องนะคะมันจะใช้ได้เต็มแรงม้านะคะของคันนี้เลยนะคะแล้วก็พัดลมไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในรถที่สมรรถนะสูงนะคะทุกคนสังเกตดูแต่ ตอนเนี้ย Ford เนี่ยปี 2023 เนี่ยให้พัดลมไฟฟ้ามาตรงนี้คือเขาเรียกว่าทำให้แรงม้าแรงขับเคลื่อนเนี่ยมันจะเสถียรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ดึงกำลังเครื่องนั่นเองนะคะ แบต AGM นะคะแบต 80 แอมป์นะคะคันนี้ก็ให้แบตตัวนี้มานะคะข้อดีนะคะเราไม่ต้องดูแลอะไรมากเลยนะคะถึงระยะเวลาที่ต้องเปลี่ยนก็คือแค่เปลี่ยนแค่นั้นนะคะและอีกอย่างหนึ่งค่ะคันนี้นะเวลาเอาไปวิ่งออฟโรดถ้าสมมุติว่ามัน รถเนี่ยเอียงซ้ายเอียงขวาหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะมีโครงกิจนะป้องกันของเหลวไหลออกมาด้านนอกนั่นเองนะคะท่อแอร์นะคะการจัดวางท่อแอร์เนี่ยมันจะห่างจากจุดที่มีความร้อนนะคะทำให้แอร์ฟอร์ดเนี่ยเย็นเร็วนะคะทุกคนแล้วก็ ตัวแบตนะคะทำงานคู่กับตัว ไดชาร์จ นะคะไดชาร์จ 250 แอมป์นะคะเป็นไดชาร์จที่ใหญ่ที่สุดในรถบ้านนั่นเอง ตัวโฟมนะคะที่เป็นฝาครอบเครื่องเนี่ยให้โฟมแบบนี้มานะคะ คือหนึ่งละข้อดีของมันก็คือสามารถที่จะซับเสียงได้นะซับเสียงเพื่อไม่ให้เข้าไปในห้องโดยสารเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันกันเครื่องสั่นนะคะ อันนี้ก็ให้เป็นแบบโฟมมานะคะ เทอร์โบ2ลูกนะคะ เทอร์โบ2ลูกลูกเล็กเนี่ยจะทำงานในรอบต่ำนะคะ ส่วนลูกใหญ่เนี่ยเวลาที่มันเต็มกำลังของมันนะคะเทอร์โบลูกใหญ่ก็จะทำงานนั่นเองนะคือเหมือนตัวเล็กส่งมาให้ตัวใหญ่ทำงานต่อนั่นเองนะคะ มันจะไม่หนักแค่ตัวเดียวนะคะ ทุกคนอันนี้เป็น กล่องควบคุมเขาเรียกตรงนี้น้ำมันเบรกอยู่แล้วแหละแต่อันนี้เป็นกล่องควบคุม เพราะว่า คันนี้นะคะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ระบบต่างๆ ก็คือต้องใช้กล่องควบคุมพิเศษของมันนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น น้ำหล่อเย็นนะคะ มันจะมีนี่ขีด min max ให้เรานะคะ เวลาที่เราจะต้องเติมนะคะ เราก็จะดูจากขีดนี้ได้เลยนะ ใส่เป็นสีเขียวๆมาเพื่อที่จะให้เรามองง่ายนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นที่ใส่น้ำปัดน้ำฝนนะคะ ทุกคน อ่ะประมาณนี้เลยนะคะ การจัดวางห้องเครื่องของ Ford นะคะ ห้องเครื่องการจัดวางตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันจะต่ำกว่าแชสซีนะคะ เวลาที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเครื่องมันจะหล่นลงไปข้างล่างนะคะ มันจะไม่ทะลุไปในห้องโดยสารนะคะคร่าวๆประมาณนี้ ดูจากด้านหน้านะคะ คันนี้ก็ใส่เป็นชุดวิกเตอร์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กระจังหน้าเลยดีกว่า กระจังหน้า FORD สีดำนะคะ ทุกคนตัดกับสีของตัวรถนะคะ สีคันนี้ทำใหม่นะเมื่อกี้ลืมให้ดูสีเดิมๆของรถคันนี้เนี่ยมันเป็นสีบลอนด์นะคะ ทุกคนเป็นสีบลอนด์แล้วก็ อันนี้ทำเป็นสีเทานะคะทำใหม่ทำสีนะไม่ได้ wrap สติกเกอร์เพราะว่าถ้าสมมติว่า wrap สติกเกอร์เนี่ยในส่วนของที่เป็น จะพูดว่าจุดซ่อนเร้นก็ไม่ได้ <laughs> ในซอกในอะไรเงี้ยเขาจะไม่ได้ทำนะทุกคนแต่ว่าถ้าสมมุติทำสีเนี่ยมันจะละเอียดมากๆเลยก็คือเหมือนเราทำรถทำสีรถใหม่นั่นเองนะคะก็คือทำได้2วิธีนะกับการเปลี่ยนสีรถหนึ่งทำสีแบบ wrap สติกเกอร์นะคะหรือว่า2ทำสีไปเลยนะคะแล้วเวลาเขาเรียกว่าจดสีรถเนี่ยถ้าสมมติรถเป็นสีบลอนด์แบบเนี้ยในเล่มมันจะเป็นสีเทาอยู่แล้วซึ่งเวลาเราทำสีเทาเนี่ยก็คือใส่สีเทาไปได้เลยนะไม่ยุ่งยากตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้นะคะอะคริลิก เอเวอเรสต์นั่นเองนะคะแล้วกระจังหน้าตัวนี้มันจะมีไฟนะคะสามารถที่จะทำไฟได้นะไฟเหลืองไฟขาวนะคะทุกคนนะคะมีไฟ LED นะคะ3จุดตรงนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปนะคะตัวท็อป4x4เนี่ย ระบบไฟหน้า มันจะเป็นระบบไฟหน้าของ Matrix LED นั่นเองนะคะเป็นไฟที่ปรับลำแสงได้เองตามที่เราการเขาเรียกว่าการหักเหของพวงมาลัยนะมันจะจับจุดจับปรับลำแสงได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขึ้นลงขึ้นลงได้ด้วยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาที่เราวิ่งสวนเลนกับ เพื่อนร่วมทางเนี่ยมันจะไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางด้วยอันนี้พอมันเป็นตัวท็อปเนี่ยมันจะเป็นไฟที่อัจฉริยะอยู่แล้วแต่เวลาที่ตัวที่เขาเรียกว่าล่างลงมานะคะที่มันไม่ได้ให้ไฟ Matrix LED เนี่ยที่ฝนเคยบอกว่า ตัวไฟเนี่ยมันจะอยู่มุมข้าง อันนั้นก็คือไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางด้วยเหมือนกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาจะวางไฟไว้มุมข้างนะ ข้อดีของไฟ Matrix LED กับไฟสปอตไลท์ไอไฟเขาเรียกว่าไฟ LED ธรรมดาเนี่ย ฝนว่า ข้อดีของเขาคล้ายๆกัน แต่อันนี้อาจจะแบบอัจฉริยะกว่านะ มันปรับลำแสงได้เอง แต่ถ้าสมมุติว่าอีกตัวหนึ่งก็คือ พอมันวางไว้มุมข้างปุ๊บลำแสงอ่ะมันจะไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่น คือมันจะส่งตรงไป ถ้ายี่ห้ออื่นนะ มันจะทำให้แยงตาเพื่อนร่วมทาง แต่ว่าคันนี้พอมันวางไว้ข้างๆปุ๊บ แสงมันจะกระจายทุกคน มันจะกระจายให้เรามีความสว่างทางด้านข้างมากขึ้น แล้วก็ไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางนั่นเองนะคะ นี่ครอบไฟให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ อุปกรณ์เดิมๆ อุปกรณ์ความปลอดภัยของตัวรถยังอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์นะคะทุกคน แล้วก็นี่กล้อง 360 องศา ตัวท็อปจะไม่มีได้ไงใช่ไหมกล้อง 360 องศา แล้วก็กล่องเขาเรียกว่ากล่อง Adaptive Cruise Control นะคะ ที่ทำงานควบคู่กับไอตัวกล้องด้านบนนะคะทุกคน นะตัวกล้องด้านบนนู้นเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนใส่เป็นชุดวิกเตอร์นะคะ ตัวสเกิร์ตนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างมา นี่นะคะ คันนี้โหลดลง 2 นิ้ว อ่ะคันนี้นะคะ มาดูด้านข้างกันบ้าง คันนี้โหลดลง 2 นิ้ว รถมันก็จะเตี้ยลง แล้วเมื่อกี้ตอนที่เปิดฝากระโปรงให้ดูอ่ะ ที่บอกว่าเวลาที่มันไต่ระดับน้ำเวลาที่เราลุยน้ำเนี่ย พอรถมันโหลดลงมา 2 นิ้ว มันก็จะลดลงด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่าอ่ะ ลุยน้ำได้ตามที่ฟอร์ดตั้งไว้แล้วทำไมถึงเวลาเอาไปลุยจริงลุยไม่ได้ ต้องดูการแต่งของตัวเองด้วยนะ ถ้ายกขึ้น ลุยน้ำได้สูงขึ้น แต่ถ้าโหลดลงลุยน้ำได้ลดลงต่ำลงอยู่แล้วนะคะ ทุกคนต้องดูการใช้งานด้วยนะ แล้วก็อันนี้นะคะ ใส่เป็นยาง Open Country RT นะคะ เป็นยางโตโยต้านั่นเอง มาดูตัวดอกยางของมัน ตัวดอกยางเนี่ยมันดูดอกใหญ่ๆห่างๆอย่างเงี้ยวิ่งออฟโรดอยู่แล้วนะคะ วิ่งออฟโรดอยู่แล้วทางเรียบได้ไหมได้นะคะ แต่ว่าจะไม่เก็บเสียงนะ จะไม่เก็บเสียงหมายถึงว่าเก็บเสียงนั่นแหละเก็บเสียงจากข้างนอกโยนเข้าไปข้างในนะคะ ทุกคนมันจะมีเสียงเล็ดลอดเข้าไปข้างในอยู่แล้วแน่นอนนะคะ อันนี้ก็คือต้องจัดการกันเองว่าทำยังไงถึงไม่ให้มีเสียงเข้าไปในห้องโดยสาร อาจจะเปิดเพลงหรืออาจจะทำอะไรที่บางทีขับไปแล้วพูดคุยกันไปอาจจะลืมไปเลยก็ได้นะ มันต้องรับให้ได้ข้อดีข้อเสียของชุดแต่งของตัวเองนะคะ แล้วก็คันนี้ใส่เป็นเบรกไฟฟ้านะคะทำไมถึงต้องเปลี่ยนเบรกไฟฟ้า ถ้าสมมุติว่าใช้ความเร็วเนี่ย เวลาที่เบรกมันระยะสั้นลงเนี่ย คือเราให้เขาเรียกว่าเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถของเรานะคะ แล้วก็เบรกไฟฟ้า ลูกค้าถามฝนเอ้ยทำไมราคามันสูงนะคะ ทุกคนทำไมราคามันสูงทำไมต้องเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ได้พี่นะคะ ไม่เปลี่ยนก็ได้แต่ว่าเหมือนที่ฝนบอกอะอยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้า เงินกระเป๋าใครกระเป๋ามันนะคะ อยากเปลี่ยนก็ได้ ไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวดอกยางแบบนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าใครบอกว่าเออพี่อยากโหลดลง2 นิ้วแบบนี้แต่ว่าพี่ไม่ได้อยากได้ดอกยางแบบนี้ลดสเปคลงก็ได้เออไม่ใช่ลดสเปคดิเขาเรียกว่าอีกสเปคหนึ่งก็ได้นะคะ ก็คือมันจะมีดอกยางที่ ถี่กว่านี้ ละเอียดกว่านี้แล้วก็เล็กกว่านี้นะ มันจะช่วยในการ1ละประหยัดน้ำมัน 2 มันจะทำให้รถเราเนี่ยวิ่งไปแล้วเสียงเงียบได้ความหรูด้วยได้ความเงียบด้วย แล้วก็เป็นรถครอบครัวโดยแท้เลยนะคะ ไม่ใช่แบบกึ่งออฟโรดหรือว่าเอาไปลุยนะคะ แบบนี้แล้วแต่ความชอบของคนนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เวลาลงโหลดลงมาเนี่ยก็เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนเป็นโช้คของปีกนกของ Profender นะคะ เปลี่ยนโช้คด้วยนะ เดี๋ยวมันซูมเข้าไปดูไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันหัก เขาเรียกว่าหักล้อไปนะคะช่วงล่างตรงล้อเนี่ยพอมันเปลี่ยนลงไปแล้วตรงนี้ก็คือทำใหม่นะคะทุกคนนะคะทำใหม่แล้วก็ใส่เป็นปีกนก Profender นั่นเองนะคะ แล้วก็เปลี่ยนโช้คปรับ8มือดำอ่ะโอเค ตรงล้อก็จะประมาณนี้เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะคะ ก็นี่นะคะเป็นสัญลักษณ์ของตัว bi-turbo นั่นเองนี่เป็นโครเมียมนะคะ ทุกคนเป็นโครเมียมให้ความหรูหรากับตัวรถนั่นเอง กระจกนะคะไม่ได้ทำสีเป็นโครเมียมอยู่เช่นเดิมเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยมันจะมีกล้อง 360 องศานะคะ กล้อง 360 องศา มีไฟนะคะ นี่มีไฟสองข้างกระบะนะคะ ข้อดีของไฟตรงนี้ก็เวลาเปิดประตูรถลงมา เราจะได้เห็นทัศนียภาพตรงด้านข้างนะ ว่าเราจะสามารถที่จะลงมาได้ไหม ถ้าสมมุติเป็นน้ำเป็นโคลนก็ถอยใหม่จอดใหม่นะคะ แค่นั้นเองอ่ะมันจะมีตัว blind spot ให้ด้วยนะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นความปลอดภัยที่ฟอร์ดใส่ให้มาด้วย แล้วก็ตัวนี้นี่ผลักกระจกได้เห็นปะมันจะไม่มีเฟืองและอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาที่รถเราไปกระแทกกับอะไรเนี่ย เหมือนโดนมอไซค์เฉียวชน หรือว่ามอไซค์มันจะชนได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่รู้อ่ะกระแทกอะไรก็แล้วแต่นะ มันจะแตกยาก มันจะหักยากนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันสามารถที่จะปรับเนี่ยไปได้แบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่ากุญแจอยู่ที่เรานะคะ เราสามารถที่จะแตะแล้วก็มันจะล็อกให้นะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะเปิดก็แค่ล้วงมือเข้าไป แล้วก็ปลดล็อกแล้วก็เปิดได้เลย มา เดี๋ยวมาดูภายในกัน โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อน นี่เห็นไหม ไฟตกแต่งห้องโดยสารนะคะสำหรับตัวท็อปนะคะ ไฟตกแต่งห้องโดยสารแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็โทนเนี่ยมันจะเป็นโทนสีดำแบบนี้นะ นี่เห็นไหมฝนบอกว่าถ้าสมมุติว่าทำสีรถเนี่ย ตรงซอกเนี่ย มันจะทำให้หมดเลย แต่ถ้าสมมติแล้วสติกเกอร์เนี่ย มันจะเว้นไว้นะ มันจะเว้นไว้ มันจะมีช่องที่ให้เราเห็นแหละว่าเฮ้ยมันไม่ได้แบบทำสีนี่นา มันเป็น wrap สติกเกอร์นี่นาอะไรเงี้ย ประมาณนี้ นี่นะคะ แล้วเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัว Everest 4x4 นะ นี่นะคะ ไอตัวใบเขาเรียกว่าไดโหมดนะคะ ขับ 2 ขับ 4 นะคะ ก็จะมี 2 H4 H4L นะ แล้วก็กุญแจ เดี๋ยวให้ดูตัวกุญแจนี่นะคะ นี่ก็คือตัวกุญแจของมันเลยนะคะ แล้วก็มีเบรกไฟฟ้านะคะ เกียร์นะคะ คันนี้มันจะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ ทุกคน เป็นเกียร์ไฟฟ้า shifter นั่นเองนะคะ แล้วก็ให้สิ่งอำนวยความสะดวกภายในรถมา ไม่ว่าจะเป็นที่ชาร์จ wireless Type C USB นะ แล้วก็ปุ่ม Push Start นะคะ เดี๋ยวเราดูหน้าจอกลาง นี่นะคะ นี่นะคะ หน้าปัดหลังเรือนไมล์เนี่ยมันจะเป็นจอที่เขาเรียกว่าบอกทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะแบบไม่คาดเข็มขัดหรือว่าปรับ โหมดต่างๆเนี่ยสามารถปรับแล้วก็มันจะโชว์ขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะ เราสามารถปรับได้ผมขออนุญาตปิดเดี๋ยวแบตเขาหมดนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ หน้าจอกลางเนี่ยรองรับ Android Auto Apple CarPlay Ford Pass นะคะ ทุกคนสามารถเชื่อมต่อได้เลย เวลาเดินทางไกลๆเนี่ยเสียบโทรศัพท์เข้าไปปุ๊บนะคะ เราสามารถดูแผนที่ได้ตรงหน้าจอเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะ แล้วก็ด้านบนนะคะของคันนี้เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า moonroof นะคะ มันจะกว้างกว่าตัวซันรูฟนั่นเอง เปิดได้กว้างกว่านะคะ นี่นะคะเป็น moonroof เดี๋ยวถ่ายให้ดูตัวภายนอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่องแอร์เนี่ย มันจะมีทุกที่นั่งโดยสารเลยนะ สามารถลมแอร์เนี่ยมันสามารถที่จะเข้าถึงผู้โดยสารเนี่ยทุกที่นั่งเลยนะคะ ทุกคน นะประมาณนี้เลยนะภายในของคันนี้นะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่า Adaptive Cruise Control นะคะ กล้อง 360 องศานะคะ การพลิกคว่ำออกตัวทางลาดชันนะคะ โอ้โห ใส่ให้มาแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันต่อนะคะ ว่าคันนี้มีแต่งอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้บ้างนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่นะคะ ก็ที่ผมบอกว่าที่นั่งโดยสารเนี่ยมันจะมีแอร์หมด เห็นไหม มีช่องที่แอร์ลงหมดเลยนะคะ เวลาเรานั่งเราก็จะไม่ร้อนนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ประตูหลังคงจะไม่ได้เปิดแหละ เดี๋ยวดูของสิ เยอะมากเลยนะคะทุกคน อ่ะ แล้วก็ให้ช่องเขาเรียกว่าที่เสียบ USB Type C มาด้วยนะ ตรงด้านหลังเนี่ย ช่องเสียบไฟนะคะ แล้วก็แอร์เนี่ยปรับด้านหลังได้ด้วยนะ ก็อำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารนะคะ ทุกที่นั่งนะคะ ไม่ต้องกลัวสบายๆนะคะคันนี้1,874,000นะคะ อ่ะ ด้านหลังนะคะของคันนี้ก็จะเป็นวัดลิงก์นะคะ ตัววัดลิงก์เนี่ยใส่ให้มาเวลาที่เขาบอกว่าเวลาที่เข้าโค้งอ่ะรถมันจะเกาะถนนมากขึ้นนะ รถมันจะเกาะถนนมากขึ้นเราอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยเราจะรู้สึกมั่นใจเวลาขับรถไปนะคะทุกคนเปลี่ยนท่อคู่ด้วยนี่ ท่อคู่ของ HKS นะคะเป็นท่อคาร์บอนแบบนี้เลยนะคะเวลาที่สตาร์ทรถมันก็จะบึ้มบึ้ม ไม่ได้ถึงกับเสียงดังเหมือนตัว Raptor หรอกแต่ว่าก็ให้ความหล่อของเสียงนะมากขึ้นแล้วก็เพิ่มความเร็วให้กับตัวรถนิดนึงนะคะทุกคนนะแล้วก็ให้ความสวยงามความเท่นั่นเองนะคะ นี่นะคะตัวเซ็นเซอร์ก็ยังอยู่แล้วก็ตัวนี้เป็น ของ Victor เช่นกันนะคะเป็นชุด Victor แล้วมันจะเป็นท่อหลอกนะเป็นเลข8แบบเนี้ยท่อหลอกเป็นท่อคู่ท่อหลอกใช้งานจริงไม่ได้นั่นเองนะคะให้ความสวยงามมาอย่างเดียว ไฟนะคะเป็นไฟ signature ของตัวท็อปนั่นเองนะคะ เวลาที่เรา วิ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันกลางคืนเนี่ย ตัวไฟตัวนี้มันเป็นออกเป็นสีแดงๆก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้แสบตานะทุกคนมันเขาเรียกว่าพอดีพอดีนะคะ พอดีกับกำลังสายตาเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่แสบตาเพื่อนร่วมทางที่มองมาด้วยนะคะ แล้วก็ให้ความสวยงามสว่างเพียงพอนะคะ เวลาที่เราขับรถกลางคืนเนี่ยถ้ามองไม่เห็นเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะ ไฟแบบยาวขนาดนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ให้ความปลอดภัยมานะคะ ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ใส่ที่ครอบไฟให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กล้องนะคะ เมื่อกี้บอกมีกล้อง 360 องศา มันก็จะมีด้านหน้า ฝังใต้กระจกแล้วก็ด้านหลังของตัวรถนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ด้านหลัง นี่นะเปิดแล้ว เดี๋ยวเรามาดู โอ้โห เห็นไหมทุกคน กว้างปะล่ะ แค่ลังที่ใส่ไปเนี่ยคือเยอะมากๆ ถ้าสมมุติเราจินตนาการเป็นว่าพวกลังพวกนี้เป็นกระเป๋าเดินทางนะ แล้วกระเป๋าขนาดนี้คือใหญ่มากเลยนะหนึ่งลูก อ่ะหนึ่งใบหนึ่งใบสองใบนะคะ อาจจะเป็นเขาเรียกว่ากระเป๋าพวกที่ไปไดกอล์ฟหรือว่าอะไรเงี้ย ตีกบ <laughs> นะคะ ก็จะมีเห็นไหมคือมันใส่ได้เยอะมากๆเลย แล้วก็ปรับไฟฟ้านะคะ คันนี้จะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ เวลาที่เราอยากจะชาร์จแบตนะ มีเพิ่มให้ด้วยนะคะ คันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็วิธีที่เปิด ฝาท้ายของรถตัวเนี้ย มีทั้งหมด 4 วิธี 1 เปิดจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้ kick sensor ก็คือเตะ ตกใจ <laughs> ก็คือเตะลงไปนะคะ แล้วก็ฝามันก็จะเปิดให้นะ แล้วก็เปิดจากรีโมทหรือว่าเปิดจากด้านในตัวรถนั่นเองนะคะอ่ะโอเค ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือสามารถตั้งได้ด้วยนะ เวลาที่สมมติว่าเรากดลงมาอย่างเงี้ย แล้วก็ ที่บอกว่า เราอาจจะไม่โอเคกับขนาดที่มันความสูงที่มันสูงเกินไปนะคะ เราสามารถตั้งได้ก็คือกดค้างไว้นะคะ พอได้ยินเสียงติ๊ดนั่นคือมันตั้งค่าให้เราแล้ว อันนี้เดี๋ยวฝนไม่ได้ตั้งนะฝนขอปิดเลยแล้วกัน แล้วก็กันหนีบให้ได้ด้วยเดี๋ยว ทำให้ดูนะคะ แต่ถ้าชนแล้วยังหนีบอยู่ <laughs> อันนี้ไม่รู้แล้วนะ นี่นะคะ มันกันหนีบด้วยโอเค เดี๋ยวเราจะปิดอันนี้แล้วเดี๋ยวไปจบคลิปกันที่ด้านหน้าแล้วกันนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกตากล้อง อันนี้ก็คือมากับชุดวิกเตอร์เช่นกันนะคะ ชุดวิกเตอร์ก็คือติดตั้งเป็นสปอยเลอร์นะคะ เพิ่มเติมไปนะคะ เพื่อความเท่ของตัวรถเราต้องจัดเต็มอย่างเดียวนะคะ ทุกคนอ่ะ ไป โอเค ปิดด้านนี้ตากล้องบอกให้ปิดด้านนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับรถ Everest นะคะ ตัวท็อปขับ 4 ของเรานั่นเองนะคะ ก็คือจัดแต่งเขาเรียกว่า ทรงสุลต่านนะคะ ทรงสุลต่าน เจ้าของรถคันนี้ต้องเป็นเศรษฐีนะ ไม่เป็นเศรษฐีนี่ฝนว่าเงินในกระเป๋าลำบากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าจัดแต่งขนาดนี้นะ ถ้าใครสนใจเงินเหลือใช้ <laughs> นะคะ แล้วก็สนใจรถฟอร์ดอยากได้รถครอบครัวที่มีความปลอดภัยที่สุดในท้องตลาดนะ สามารถติดต่อฝนเข้ามาได้ที่ 0625352365 หรือว่าจะทักไลน์ฝนมาก็ได้ เดี๋ยวฝนจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่ให้พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าสมมติว่าใครดูคลิปแล้วถูกชะตาอยากคุยด้วย อยากจะออกรถกับเซลล์คนนี้ก็อย่าลืมโทรมา วันนี้จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ